ทีเด็ดตาแดงวิเคราะห์ฟุตบอลตอนเช้านะครับเหมือนจัดขัดสวน ถ้าคุณไม่ชอบคู่ไหนก็ข้ามได้เข้ามากดไลค์ กดแชร์เยอะๆเป็นกำลังใจนะครับแล้วถ้าว่าคุณสนใจเว็บไซต์ที่มั่นคงและก็น่าเชื่อถือนะสนใจ ดูใต้คลิปแอดไลน์ด้านขวาก็ได้นะครับ @889is สนใจไปมันเยอะๆนะครับ มาเริ่มกันเลยครับผมวันนี้ ตอนเช้า แต่ใครจะมาดูตอนบ่ายหรือตอนเย็นก็แล้วแต่คุณ แต่วันนี้คือมีให้คลิปเดียวนะ พรีเมียร์ลีกเริ่มกันเลยดีกว่านะครับวันนี้มีคู่ที่น่าสนใจอยู่ ประมาณ 7-8 คู่นะครับก็เลือกมาแล้วล่ะ ถ้าไม่เหมือนก็ข้ามๆไปง่ายๆเชฟยูเจอกับ วูฟแฮมตัน คู่นี้จะเลือกอะไรดีเอ่ย เชฟยูเล่นในบ้านตัวเองล่าสุดชนะถูกไหม แชมเปี้ยนชิพเจอกันล่าสุดก็ชนะถูกไหม ถ้าเล่นในบ้านของเชฟยูเชฟยูลุ้นที่จะไม่แพ้ได้ แล้วที่ชนะล่าสุดเนี่ยเป็นชนะในบ้านตัวเองในตอนที่ไม่มีแฟนบอลด้วย และเชฟยูเป็นหนึ่งในทีมที่เล่นในบ้านแพ้ยากนะ แล้วมาดูวูฟแฮมตันนะครับเป็นทีมที่นอกบ้านก็ไม่ได้ขนาดนั้นเนี่ย เบอร์ลี่โอลิวิกอส เชฟยูนะครับ วัตฟอร์ดอะไรพวกนี้ไบรตันบาก้าโอ้โหนะครับแต่ละทีม มันช่างชนะยากเสียเหลือเกินแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเชฟยูเนี่ยมัน ได้ใครมาบ้างนะครับแต่ที่ผมเห็นข่าวล่าสุดก็เป็น อิธานเอ็มพาดูใช่ไหมที่ได้มาจากเชลซีแบบยืม ส่วนวูฟนี่ไปได้เทพ FM มานะครับฟาบิโอดาซินวา ไอ้ชื่ออะไรนะ ฟาบิโอซินวาเป็นดาวรุ่งประมาณวัย10เท่าไหร่นี่แหละนะครับ35ล้านเนี่ย ก็ไม่รู้ว่ามาแล้วจะเก่งป่ะนะแต่ว่าที่แน่ๆผมว่าวันนี้เอาตามเหตุผลเลยผมว่าเชฟยูมันเล่นในบ้านด้วยส่วนหนึ่ง น่าจะแพ้ยากนะ ในมุมมองผมน่าจะแพ้ยาก แล้ววันนี้ยังไงเนี่ยอ๋อปอปอนะครับปอปอได้ ครั้งก่อนเจอกันเป็นไงครับวูฟต่อ 0.5 ก็ล่วงใช่ไหม วันนี้ปอปอก็น่าจะลุ้นละมั้ง แล้วคู่นี้ เสมอไม่เอานะปอปอไม่เอานะฮะ เดี๋ยวมันเสมอได้ครึ่ง ไม่เอาไม่ work 0.5 ไป มั่นใจระดับไหนคู่นี้ 70-80% อ่ะคู่นี้ผมว่าเชฟยูไม่แพ้ครับเอ้ยเดี๋ยว ผมลืม ดีนเฮนเดอร์สัน นักเตะที่ยืมมาฤดูกาลก่อนย้ายทีม แต่ผมว่ามันก็คงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งนะครับ แค่ขาดดีนเฮนเดอร์สันคนเดียวเอง ยังไงผมก็เชฟยูนะ วัดใจกันได้ครับผมเชฟยู แล้วแต่เลยครับผมเชฟยูฮะ ต่อมาไบรตันเจอกับเชลซีโอ้โหคู่นี้เด็ดมาก11 ตัวจริงไหมไม่ต้องหรอกมั้งใช่ไหม กดไลค์กดแชร์นะเพื่อนๆนะครับ คือเชลซีเนี่ยวันนี้ยังไงก็ต้องชนะต้องเก็บ3แต้มไม่ได้อย่างแบบขี้เหร่ขี้เหร่เลยอะ ต้องมี3แต้มครับ ไม่งั้นคุณเจอแบบโอ้โห คุณเจอแบบ นะฮะ วิจารณ์ยับแน่นอนผมการันตีเลย ทั้งกูรูทั้งสื่อ ทั้ง โอ้นะครับคนทั่วโลกอ่ะง่ายๆเลยที่แบบดูเชลซีอ่ะ เจอวิจารณ์แน่นอนนะครับหากแบบไม่สามารถเก็บได้แม้แต่แต้มเดียว โอ้แต่แต้มเดียวก็น่าเกลียดนะเพราะว่าไม่ได้มีแฟนบอลในบ้านไบรตันใช่ไหม ยังไงยังไงเชลซีวันนี้ก็ต้อง3แต้มครับ3แต้มเพื่ออะไรครับเพื่อขึ้นที่1ของพรีเมียร์ลีกไง ตอนนี้ใครเป็นที่1เนี่ย อ๋อตารางก็ไม่อัปเดตนะจริงๆเลสเตอร์ชนะ 3-0 นะครับที่ผมเช็คมานะครับตารางตอนนี้เขายังไม่อัปเดตนะ โดยแน่นอนครับว่าไบรตันเนี่ยในบ้านมันก็คงไม่ยอมไม่ง่ายอ่ะแล้วคู่นี้เชลซีเจอกับไบรตันเนี่ย เอาแบบในพรีเมียร์ลีก6นัดล่าสุดไบรตันแพ้ไป5นะ โอ้โหการันตีชนะเลยครับ แทบการันตีชนะเลยครับ แต่ประเด็นก็คือแฟรงค์แลมพาร์ดเคยพาทีมมาเล่นในบ้านไบรตันครั้งหนึ่ง เสมอออกไปครับผมนะครับเสมอ 1-1 ในช่วงเดือนมกราในปีนี้แหละวันที่1มกรา แล้วถามว่าคู่นี้ใครจะชนะครับ เอาง่ายๆเลยครับถ้าเชลซีเกิดเสมอหรือแพ้นี่ก็โดนด่ายับเหมือนกัน คู่นี้ผมว่าเชลซีน่าจะลุ้นชนะแต่ว่าเชลซีนี่ ฟอร์มนอกบ้านช่วงปี 2020 นี่ฟอร์มไม่ค่อยดีนะ แต่ถ้าใครจำกันได้นะครับช่วงประมาณสัก 2019 เนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่แบบในบ้านงงนะครับนอกบ้านชนะบ่อยชิป คู่นี้ผมว่า เฮ้ยแต่เชลซีนักเตะก็เจ็บเยอะนะ เป็นซีเย็กชีเวลใช่ไหม รวมถึงกิลมอร์แล้วก็มาติโอโควาซิชตัวสำคัญของทีมเนี่ย โดนโทษแบนด้วยถ้าใครจำมันได้ คือเอาตามเหตุผลนะผมว่ายังไงยังไงมันก็น่าจะเป็นเชลซีอะ ถ้าเชลซีแบบแค่ขาดโควาซิชอะแต่พี่มีทีโมเวอร์เนอร์กับไคลฮาวเวิร์ดแล้วพี่ไม่สามารถชนะได้เนี่ย มันก็โอ้โหมันก็ทุเรศเกินอะถูกไหม โอเคบางคนอาจจะบอกเฮ้ยพูลิซิช ก็ต้องรอดูความฟิตมันก็อาจจะได้ลงก็ได้พูลิซิชอะ ใช่ไหมโอดอยก็ เทียบกับปีกไบรตันเนี่ยใครเก่งกว่ากันแน่ ใช่ป่ะใครดังกว่ากันแน่ เมสันเมาส์เงี้ย ไคฮาวเวิร์ดเงี้ย ใครแพงกว่านักเตะไบรตันบ้างอะใครถูกกว่านักเตะไบรตันบ้างอะ เมสันเมาส์ฟรีใช่ไหม แล้วดังกว่าปะล่ะ แววดีปะล่ะฤดูกาลก่อนอะฟอร์มใช้ได้เลย ดูกันตามเหตุผลแล้วมัน ไม่น่าจะมีใครคิดเป็นอย่างอื่นนะ ก็ลองวัดใจกันดูแล้วกันถ้าใครอุตริก็สวนไปครับผมนะครับคู่นี้ผมเชลซี ไม่ชนะก็เสมอแต่ผมว่าไม่น่าจะเสมอหรอกน่าจะชนะแหละคู่นี้เชลซี จัดไปอันนี้วิเคราะห์กลางนะ ตามเหตุผลสถิตินะครับ เหมือนจัดขัดว่าใจกันได้ครับผมเชลซี ต่อมา ดินาโมเดนเดรสเจอกับ ฮัมบูร์กนะฮัมบูร์กนี่เคยเจอในอดีตนะ เหมือนจะเหนือกว่า4ครั้งชนะรวด ทายเลยครับฮัมบูร์กครับผมยังคิดได้นาน ต่อมาครับ อะไรเนี่ยเวิร์สบุ๊กคิกเกอร์ เจอกับฮานโอเวอร์นะครับ คิกเกอร์นี่ทีดิวิชั่น3นะ แต่ฮันโนเวอร์ดิวิชั่น2นะครับ ฮันโนเวอร์ต้องเหนือกว่าอยู่แล้ว ปอปอฮันโนเวอร์จัดไป นอกบ้านฮันโนเวอร์ดิวิชั่น2ก็พอได้ก็ไม่ได้แย่ใช่ไหม ดุยบวกเจอโบรุเซียดอร์ทมุนด์โอ้โหดอร์ทมุนด์เนี่ยต้องวอร์มเครื่องเลย นะครับก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยต้องขอยิงยับยับหน่อยสักหน่อยนะ เปิดฤดูกาลตอนไหนเนี่ย19นะครับ19กันยา ก็คือจะเปิดฤดูกาลใน สัปดาห์หน้า19กันยาประมาณ กี่ทุ่มไม่รู้อะ แต่19กันยามันตรงกับวันเสาร์ มันเป็นการวอร์มเครื่องแน่ๆเกมนี้ แล้วก็อีกเป็นสัปดาห์กว่าจะเตะ เพราะงั้นคู่นี้ เชื่อว่ามีโอกาสที่ดอร์ทมูลจะวอร์มเครื่องแบบยิงเละแน่ๆคิดว่าซานโชกับไอชื่ออะไรนะ เออร์วิงบาลฮาแลนด์เนี่ยเออร์วิงบาลฮาแลนด์เนี่ยจะยิงเละนะคู่นี้ ทายไปเลยครับ 4-5-0 นะผม ถึงจะเล่นในบ้านดุยบวกแต่ก็เชื่อว่ามีโอกาสที่ดอร์ทมูลจะเหนือกว่าและชนะได้ ต่อมา ฮักเคนนะครับเจอกับทาง ซิลิอุสนะครับ ฮักเคนเล่นในบ้านโฮสนะครับ ซิลิอุสล่าสุดแพ้วาเบิร์กมาจากที่แบบฟอร์มดีมาก คือคู่นี้ถ้าดูกันตามทรงผมว่ามัน มาตรฐานฮักเคนดีกว่าอยู่แล้วนะ ฮักเคนนะครับได้ครับผมจัดไป ไม่เหมือนกระสวน ต่อมาฮาเตสปอร์เจออิสตันบูลบูยุกเช็คนะครับ อิสตันบูลนี่ไม่แน่ใจว่าจบที่เท่าไหร่นะแต่ว่าฮาเตสปอร์ที่1ดิวิชั่น2ฟอร์มในบ้านดีวันนี้คือ เสมอได้แพ้1โดนหาร แล้วก็ถ้าชนะเนี่ยโบนัส หลายๆคนบอกว่าอิสตันบูลน่าจะยากใช่ไหมถ้าตามสถิติมันก็ใช่แหละ แล้วก็เจอล่าสุดในบ้าน ฮาเตเนี่ยฮาเตก็ยิง 4-1 ฤดูกาลก่อนเองนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาเอง คู่นี้อยู่ที่ใจคุณแล้วนะครับจะลองสวนก็ได้แล้วแต่ ในมุมมองผมนะอิสตันบูลบูยุกเช็ค เนี่ยเจอกันมาเมื่อไม่นานเนี่ย 4-1 อ่ะแพ้ยับ วันนี้คือต่อลูกเศษทั้งที่ครั้งนั้นต่อ 0.5 แค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครจะชนะขาดอ่ะ อิสตันบูลนะครับ 2-0 เดี๋ยวคู่นี้ผมได้เลือกมาไหมเนี่ย คือผมเลือกมาประมาณนี้แหละนะที่ผมเลือกมา เซนิตอาร์เซนอลทูล่าผมว่าเซนิตอ่ะลุ้นชนะได้เล่นในบ้าน อันนี้คือคร่าวๆนะ เบด้าเดนบอสไม่มันเอาเป็นว่าครอบหมดแล้วกันเนาะนะครับสำหรับวันนี้ คือผมก็เอาคู่ที่แบบดูทรงดูแล้วมีความเป็นไปได้ มาวิเคราะห์ให้ฟังกันแหละ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนออกจากคลิปนะฮะ สนใจสนุกตื่นเต้นนะ สำหรับเว็บไซต์น่าเชื่อถือแล้วก็มั่นคงนะครับ @889is สนใจดูใต้คลิปแอดไลน์ด้านขวาก็ได้สนใจไปมันเยอะๆคุณมีเด็ดๆกันบ้างไหมวันนี้ คืนนี้คุณว่าทีมไหนจะชนะ วูฟเชฟยู ไบรตันเชลซีแต่ในมุมมองผมเนี่ย เชฟยูไม่น่าแพ้เชลซีชนะได้ ในมุมมองผมคิดว่าชนะได้ทั้งสองคู่ คุณมีมุมมองยังไงเพิ่มเติมคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้ อย่าลืมกดไลค์นะก่อนออกจากคลิปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า วันหน้าครับผมนะครับสวัสดีครับ